คนที่ติดตามคนตื่นธรรมมาในการแสดงออกของเขาทางอยวาจานก็คงพอจะทราบว่าไยวาจานนั้นเป็นอย่างไรเป็นพุทวาจาเป็นคําหยาบหรือไม่ก็เห็นแต่ออกกูกงมึงมาดยตรอบไม่ใช่หรือ ถูกสะกิดต่ามโทรศัพท์หน่อยก็ไม่ได้เลยทีเดียวไม่ได้เลยทีเดียวมันบ้แมนเลมันบาแมนเลมันบาน้นบาใจพาพ,พมรมวอนตังโทรศัก็พุ่งขึ้นมาทันทีออกหูออกมือมาเพราว่าอย่างไรอันนี้คือพูดตื่นทำใช่ไหมเนี่ยพูดตื่นทำอัตมา อย่กใช้หัวข้อธรรมญาในวันนี้ว่าคนตื่นธรรมแต่ทาไม่รู้และไม่ได้อยู่โดยธรรมเป็นจริงอย่างนั้นหรือไม่จะเริ่มพอเราตนญาโยมเนาะมาถึงช่วงที่พระพิชาโยมซ้อนธรรมผมก็บอกหูว่ามันเกิดออียงเข็นกับระสง์องค์ขาเจ้าเนาะ ขัละว่าสอนธรรมเป็นการสอนของเพอนพะการต้อสอนของพระแแต่พระ,ะ,ะมะตีตีนโยมสอนธรรมวมว่ามันบทถื่อโดผมมีเิีให้เบิรไม่เข้าไปตีความในรุวจนะพระบาลีนั้นหรือแปลไปเป็นอย่างอื่นตามความชอบใจของตอนได้ จะต้องมีความเชื่อตรงต่ออกักขระพยัญชนะภาษาบาลีนั้นถ้าคุณมีความรู้เกี่ยวกับอักขระพยัญชนะภาษาบาลีโดยการเรียนบาลีวยากรมาก่อนอันนี้ก็เป็นข้อที่จะพึงบอกเพี้ยวว่าสามารถที่จะเอาความแปลภาษาไทยที่มีอยู่ในหนังสือ ขับพยัญชนะภาษาบาลีเรามาได้ถูกต้องหรือไม่เพียงไร <Okay. S 1> อันนี้ก็เป็นข้อท้มเติงที่ไปถึงคนกิดทางสักหน่อยอัตมาก็อยากจะพูดอยู่ในประเด็นหนึ่งก็คือการบัวบอกลึกตื้นชุลาทานมารยาสอสันดานชาติเชื้อโชชลาดเพราะคำขานขุนทราบยอมย่าหิวแห้งหรือบอกลายสแสลงดิน คนที่ติดตามคนตื่นทำมาในการแสดงออกของเขาทางไพวาจาก็คงพอจะทราบว,ว่าไพวาจานั้นเป็นอย่างไรเป็นพุทธวาจาเป็นคําหยาบหรือไม่ก็เห็นแต่ออกกูกูมึงมาโดยตลอดไม่ใช่หรือถูกสะกิดตอมโทรศัพท์หน่อยก็ไม่ได้เลยทีเดียวโทรศัพท์ก็พุ่งขึ้นมาท,าทันทีออกกูออกมึง หมายความว่าอย่างไรตอนนี้คือพูดตื่นทมใช่ไหมเนี่ยพูดตื่นทมอาตมาอย่าใช้ัวข้อธรรมญาในวันนี้ว่าคนตื่นทมแต่ทําไม่รู้และไม่ได้อยู่โดยธรรมเป็นจริงอย่างนั้นหรือไม่คนตื่นทมอีสอนให้รูดว่าถือว่ารู้แต่ละเบะบโดยธรรมีชายงศรนะพิวพนวัน่ะ หน้าตาของผู้นั้นควรจะเป็นอย่างไรก็งงนะว่าถ้าเป็นผู้หน้าที่ใครหน้าที่มันนะจะ,จะอยู่โดยธรรมนั้นโยมรู้ธรรมอย่างลึกซ์สะสอนธรรมะม,มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะผ่านวันณะของผู้ที่มาับพระท่านพระท่านก็สอนไปผมไม่ได้ว่าท่านเลยนะแต่ท่านไป,นนะปยุกเอาคนที่สอนธรรมะม,มาตีตงผมว่ามันไม่ใช่นะไม่มีร่องรอยของความผ่องใสปรากฏให้เห็น และอย่างสุท้ายทีเห็นถึงจิตท,ที่ประกอบไปด้วยโทสะเวลาที่ถูกสะกิดต่่มโทสะออกมาแล้วเนะี่ยแรงว่าก็ออกกูออกมึงขึ้นมาทันทีวาจาก็ไม่ได้แสดงถึงความนอบน้อมต่อธรรมแต่ประการใดแล้วก็เป็นการพูดแบบชาวบ้านชาวบ้านที่กระแทกกระทันอาจจะมาได้ฟังคลิปของเขาอยู่ครั้งหนึ่งความจริงก็ไม่ค่อยได้ติดตามฟังสักเท่าไหร่เพราะว่าเห็นวาจาที่แสดงธรรมออกมาของเขานั้น ไม่ค่อยจะสุภาพน่ารับฟัง<อ>เขาบอกว่าสมเด็ราที่ทําการร้ฟยสดอยู่นั่น<อ>ก็พูดจาแบบนุ่มนิ่มนุ่มเน,น,น,นี้แหละแล้วก็มีคนติดตามนี่แหละเขาบอกว่าขเขาคนที่วัมานานแต่พอมีคนมาถาม้วไม่ค่อยฟังคนอื่นนะด่ากลับไปก็อเองจะถูกเสมอใช้พุทธสวาจาพูดจากระทบะเทียบหรือด่ากลับไปเช่นนั้นกลายเป็นว่ายอดวิวของคนที่มาชมการร้ฟยสดของตน ก็พุ่งขึ้นไปเป็นสองสามหมื่นตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็เลยใช้วิธีในการเผยแผ่ธรรมด้วยการด่าทํานองนี้อันนี้หมายความว่าอย่างไรเนะี่ยตายละการที่เราเผยแผ่ธรรมจะต้องดา่าใช่ไหมเนี่ยถึงจะมีคนหูฟังทีนี้มันก็มีคนฟังอย่างที่ว่านั้นด้วยอารมาก็มองเป็นเรื่องสำคัญเสียมากกว่าคนที่มาติดตามก็ประมาณว่าก็ชอบความหยาบคายพกพ้อกัน พูดง่ายว่ามีจิตหยาบนั่นเองจิตมาชอบการพูดการแสดงอย่างนี้ที่ออกกูงกมึงซึ่งไม่ควรที่จะีทํามูะหลีท่านท่านก็ว่าคนอื่นใชงั้นเหรอท่านหอ้ยการที่จะสอนธรรมะคนแก็ไปเรื่องธรรมะหรือจะมาตีจริงคารวะที่เขาสอนทำทำไมกันหล่ะไม่ได้อ่านพระวจนะพระบาลีกำลังจดจำทุกคำทุกตกสอนคือทำการบ้านในเรื่องนั้นมาเป็นอย่างดี เสร็จแล้วเขาก็มาพูดในทาํนงใช้อุหารของตนเองอาตมาก็ไม่อยากจะใช่ของบ้ามั่วนะก็คือพูดตามสมนุหารของตนเองที่ไม่ตรงก,กันกับแหล่งต้นเดิมของบรูวจนะพระบาลีที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกนั้นอย่างเช่นที่เขามาพูดในครั้งหนึ่งว่าเขาเล่นครั้งนี้เราจะไป ในกันดีไปแต่กูนะุออ่ฮาจิอจริงๆทุกที่ได้เหรอนี่แหละเขาบอกว่าคนคนสอนก็คนสอนธรรมะก็เป็นโยมอีกคนก็เป็นพระคือโยมเบียเขาเป็นโยมเขาสอนธรรมะเข้าใจง่ายใช้ภาษาชาวบ้านเนาะ แต่ก็จะใช้อีอาษาหนึ่งเออมันจะใช้เหมือนกันไปได้ผมก็เข้าใจท่านนะแต่โยมก็คือโยมคารวะก็คือคารวะท่านจะให้โยมไปทำจริตมันพาและสอนธรรมะมันไม่ใช่ท่านคือตว่ายังไงอย่ายกตัวเองเป็นที่ตั้งและให้คนอื่นทำตาม เพื่อให้ถูกจริตตัวเองซึ่งมันไม่ถูกครับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ,ะฟัง่านดีอีกสักนิดขอโทษนะ พระพิสุท่านอยากจะได้บาตรบาตรไม้กันจันที่สลักเป็นนะรูปบานะเศรษฐีท่านหนึ่งได้โยงขึ้นไปด้วยไม้ไผ่อยู่ที่หลังคาเรือนของตนที่สูงมากแล้วก็บอกว่าถ้าใครเป็นพระาราหันก็ให้มาเอาบาตรนี้ไปเรื่องนี้สําหรับผู้เรียนบาลีได้ฟังคนถึงทางพูดแลวเขาก็ขังกันว่ามันไม่ตรงกับเนื้อเรื่องที่มีอยู่ใน คำพีธรรมปัฏฐานถาที่เป็นคำพีในชั้นอกถาของพระทตยปิฎกไปพูดถึงเรื่องของการที่เปลี่ยนมือนนักกับแพรที่ใช้สําหรับข้ามฟากไปก็โดนไปไม่รู้เป็นเรื่องอะไรละที่จริงแล้วเนื้อเรื่องจริงแพรตรงนั้นพระพุทธเจ้าเปรี่ยบเป็นสมถยานกับวิปัสนาญาณ ทีนี้คนถึงทำก็รู้ผู้เปลี่ยนเป็นเรื่องอะไรอาตมาผู้รู้ข้อมูลจริงอยู่เนี่ยจะรู้ว่าคนที่มาพูดมาสแสดงนั้นน่ะพูดตรงตามข้อมูลจริงที่ปรากฏจะได้ก็จะถูกหรือไม่หรือเป็นการพูดด้นไปเป็นการมั่วไปไม่อยากจะใช้คําว่าเข้าข่ายดิบเดินแต่มันก็อยู่ในข่ายนั้นว่าเข้าข่ายว่าด,ดิบเดอน เพราะว่าไม่ตรงตามแหล่งต้นเดิมของข้อมูลพุทธศาสนาที่มีอยู่ในคัมภีร์พระธรรปโิฎกรดีแยวกรนาะท่านมผมว่าไม่ใช่ละอันนี้ก็ขอให้ไปพิที่จนาสมันยนะเว่าถ้ายองเบียบีดเบือนนะผมว่าไม่ใช่ละคุณเป็นผู้จะบีดเบือนได้ยังไงเขาสอนให้มันฟังง่าย,ยให้มันเข้าใจง,ง่ายก่อนที่จะมาเผยแผ่พระธรรมคำสูดอ้อมไปอ้อมมาเหมือนพระมันไม่น่าฟังมันเหนื่อยโยมเขาไม่อยากฟังศาสนาท่านาระ พระพุทธเจ้าเขไม่ได้ห้ามหรอกสําหรับคนที่เป็นคราวส่าเจโยมเพราะเขาตัดบอกไว้ว่าพิสุพิสุนิวบาสุบาสุกาเป็นผู้หอนโสดสำหร,รับทางสงฆ์จะต้อมีความล้ากข้าหารในการที่จะทําประประวาทะกล่าวแก้ถ้อยคำผู้คนอื่นที่มาก็้าร่วมช่วงจักทาให้นั้นให้วิปริตเพี้ยนก็ควรที่จะมาพูดมาแสดงทำมาเผยแผ่ทำได้เช่นเดียวกันแต่ว่าก็ควรที่จะทําการบ้าน แต่ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะจากแหล่งต้นเดิมคือพระเถรปิฎกเราสาม,มารถที่จะเอาความแปลที่มีอยู่ในพระพุทธวจนะไปเทียบเคียงกับอักขระพยัญชนะภาษาบาลีที่อยู่ในพระเถรปิฎกได้ว่าเป็นอย่างไรถ้าถึงขั้นนี้ก็จะมีความปลอดภัยในการเผยแผ่พระศาสนาที่ตรงตามข้อมูลเดิมที่มีอยู่ในคัมภีร์พระไตรปิฎกอย่างไม่วิปริติเพีย้ยนแต่ในข้อนี้ก็เชิญชมเขาในแง่ ลักษณะที่เป็นชาวบ้านชาวบ้านก็การเป็นเรื่องตลกปุกฮาสนุกกันไปเห็นหลายคลิปที่เอาเสียงของคนตื่นทามนี่มาออกคลิปของตนผู้หญิงก็ถามแ,แล้วก็มีคลิปนี่แหละมีเสียงของเขาเรียกว่าคนตื่นทามนม่ผมหัวและรูปหลังกูๆูม่อ่านเนื้อไม่น่าเลยนะเป็นเรื่องดีงหน้าที่สอนธรรมะของเราสอนไปสนุกสนานสน่นนนคนเนนข,า,ขาจะพูดฟังแบบไหนให้เขาเลือกฟังผลค้ายไดให้เขาฟังแล้วมันมีประโยชน์กับทุกคน การแสดงธรรมะของทุกคนมีประโยชน์ทั้งหมดได้ไม่ใช่จะต้องไปจับผิดว่าโุ่นนั่น่ของผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะท่านนะแล้วก็ขอมูลก็ไม่มีหัวหอมความจริงก็ไม่อยากจะยุ่งนะกับเรื่องนี้อาตมาก็ไม่อยากจะยุ่งอยู่แล้วกับเรา่ว่าญาย,ยุมที่เป็นไปในทํานองนี้นะปั่นกระสาสร้างกระส,รก,ระสรกันขึ้นมาและสุดท้ายก็กลายเป็นข้อขัดแย้งเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา ถ้ามีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นควรที่จะไดให้มากเร้ว,ว่าข้อขัดแย้งเกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไรแล้วควรที่จะสมมติรองรับข้อขัดแย้งนั้นได้อย่างไรได้ตรงตามธรรมหรือไม่กขอขอนโมทนาสิทธิเกพี่สาวเอที่สงเค้กะรถกาแฟมาถวายและสุดท้ายนะผมก็ว่าจีบจนะไปในเครื่องปั้นเลี้ยงเขาไม่น,นีมาเดี๋ยวเรามาลองทำมันเป็นอย่างนี้รนะ คือจะให้โยมปวดให้ถูกสริ์ตัวเองเขาเป็นโยมเขาสอนมันก็เป็นเรื่องของโยมนะพระเราก็อยู่ในธรรมน้่นเราปฏิบัติของเราเขาสอนดีสอนไม่ดีเขาสอนเราทำยังไงสาธุขอบคุณมากที่ช่วยสอนอในเมื่อพระมันสอนไม่ได้อ่ะ ถ้ามันไม่มีความรู้เขาสอนเราต้องฟังแต่ท่านต้องฟังเขาด้วยนะช่องของท่านเน่ยท่านถึงไม่กล้าเปิดคอมเมนต์ให้คนอื่นไปคอมเมนต์เลยจะทําตัวเป็นน้ําเต็มแก้วนะท่านฟังคนอื่นบ้างไม่ใช่ฟังแค่คลิปเดียวสองคลิปแล้วไปตัดสินว่ายมเบียผิดนู้นผิดนี้ผมว่ามันไม่ถูกกรณมีแบบเนี้นะท่านเขาเรียกว่า หือแสงไม่งั้นกอมือไม่พายเอาเท้ามลาน้ำทาน